เอานะครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับผมวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนะครับ power supply switching นะครับ switching power supply นั่นแหละครับ เป็นเอาง่ายๆเรียกสั้นๆนะครับว่า switching นะครับ อันนี้นะครับขนาด นะครับสเปคของมันนะครับตามกล่องเลยครับผม output นะครับ 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ input นะครับ 220 ถึง 240 โวลต์ AC ก็คือไฟบ้านนี่แหละครับ ไฟปลั๊กไฟนะครับผม กระแสสลับนะครับ ผมจะบอกหน้าที่ของมันก่อนนะครับ หน้าที่ของ power supply นะครับ นะครับ หน้าที่ของมันก็คือนะครับ เปลี่ยนจากไฟกระแสสลับก็คือไฟบ้านของเรานะครับ ที่เป็นรูปคลื่นไซน์ให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงก็จะตรงตามชื่อนั่นแหละครับเป็นรูปคลื่นตรงๆเลยนะครับ นะครับ โดยจะไม่ใช่แบบว่า เปลี่ยนจาก 220 โวลต์ AC เป็น 220 โวลต์ DC นะ แต่มันจะลดลงครับ คือ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นจากกระแสสลับเป็นกระแสตรง มันต้องผ่านหม้อแปลงก่อนครับ ผ่านหม้อแปลงก็คือ transformer นะครับ ผ่านหม้อแปลง transformer ผ่านเข้ามาแล้วนะครับ ผ่านขด เข้าขดทุติยภูมิออกขด ขอโทษครับ เข้าขดปฐมภูมิ ออกขดทุติยภูมินะครับ ก็คือขด primary นะครับกับ secondary นะครับ ผมจะขึ้นรูปไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่งงหม้อแปลงมันก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ พอมันผ่านหม้อแปลงแล้วนะครับ มันก็จะ จากแรงดันสูงมันก็จะลงมายังแรงดันต่ำพอยังแรงดันต่ำปุ๊บนะครับ มันค่อยจะเปลี่ยนนะครับ จากกระแสสลับเป็นกระแสตรง หม้อแปลงไม่ได้มีหน้าที่แปลงกระแสสลับเป็นกระแสตรง แต่มีหน้าที่นะครับ เขาเรียกว่าเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับ ตามขดที่เราได้ขดสมมุติขดเข้าเยอะกว่าขดออก แสดงว่า มันเป็นแบบไหนครับ มันเป็นแบบ step down นะครับ ถ้าสมมุติว่านะขดเข้า พันน้อยกว่าขดออกแสดงว่าเป็น step up นะครับผม โอเคนะครับเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ อันนี้คือแบบกระทัดรัดนะครับราคา100 บาทนะครับแบงค์ร้อยไม่มีทอนนะครับผมราคา100 บาทถือว่า ผมถือว่าคุ้มนะเพราะผมแกะดูครั้งแรกเขาว่าเขาให้แกะดูนะครับตอนซื้อก็แกะดูนะครับอยู่ที่ร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปก็มีครับผมมันแล้วแต่ที่นะบางที่ก็ไม่มีนะครับ นี่ฮะหน้าตาของ Switching นะครับผม Switching Power Supply นะครับ ดูสเปคครับผมเลขสเปคตรงนี้ก็สเปคตรงหน้ากล่องตรงนี้ครับตรงกันนะครับ นี่ฮะสเปคตรงนะครับ ตรงหน้ากล่องนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะแกะพลาสติกออกเลยเพราะว่าผมเป็นคน เป็นนิสัยที่แบบว่าเห่อของใหม่นะครับ <laughs> นะครับผมโอเค แกะกล่องนะครับผมแกะกล่อง จะไม่เรียกว่ารีวิวนะจะเรียกว่าการแกะกล่องนะครับ อันนี้เป็นแบบขนาดเล็กนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดทีหลังดีกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในก่อนนะครับเดี๋ยวแกะยังไงเอ่ย แกะตรงนี้ครับโอเค อันนี้ไขควงเราครับผมจะแกะให้ดูนะครับ ให้ดูภายในเฉยไม่ได้พังนะครับไม่ได้ บรรลัยอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม น็อต ไว้ตรงนี้นะครับตัวมันมี2ตัวนะน็อต แต่ว่าถ้าสติกเกอร์นี้ลอกก็คือว่าประกันมันหมดแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีแล้วเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้งานแต่ถามว่าใช้ผมว่ามันคุ้มนะ100 บาท นะครับถ้าเป็นอะแดปเตอร์อาจจะ120กระแสอาจจะไม่เยอะขนาดนี้อะแดปเตอร์อาจจะ2แอมป์อันนี้3แอมป์นะแล้วถ้าเป็น switching นะครับมันจะมีกระแสที่คงที่นะครับ มีกระแสศักย์ที่คงที่นะครับ กระแสไม่กระเพื่อมง่ายๆนะครับผมนี่คือข้อดีของ switching นะครับ มันแกะยังไงอีก แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม มันต้องงัดออกด้วยมันต้องงัดออก อันนี้ไม่ใช่ของใครครับของผมเองนะครับซื้อส่วนตัวใช้เองนะครับ อ๋อมันต้องดึงออกทางนี้นะครับ มันต้องดึงออกทางนี้ ตามไอ้นี้นะครับตาม หัวลูกศรข้างในมันต้องดึงออก อย่างนี้นะครับ โอเคออกแล้วครับ ช่างมันประกันช่างมันผมไม่สนนะครับ นี้ฝามันนะครับเอาไว้ด้วยกัน เรามาดูตัวนี้นะครับผม เรามาดูวงจรภายในนะครับอันนี้ก็จะเป็น terminal ครับผม terminal สำหรับไฟเข้าเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลัง นะครับผม มันเข้า220 AC นะครับ ไฟ220มันเข้ามาใช่ไหมครับสาย line กับสาย neutral มันก็จะเข้ามานะครับเข้ามาหา F1 ก็คือฟิวส์ตรงนี้ตรงนี้คือฟิวส์นะครับตรงนี้คือฟิวส์เข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเข้านะครับ C เป็นมันเป็น C ความถี่สูงนะครับเป็น C กรองความถี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหม้อแปลง แบบ step up step down ขอโทษทีครับขอโทษที แบบ step down นะครับผมแบบ step down พอผ่าน อันนี้ลงมาแล้วนะครับ ผ่านหม้อแปลงลงมาแล้ว แปลงให้เหลือ 12 โวลต์นะครับ มันก็จะอันนี้นะครับเป็น NTC นะครับผมก็คือเป็นเขาเรียกว่า thermistor ครับผมเขาเรียกว่า thermistor thermistor ก็คือตัวต้านทานที่เปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมินะครับผมNTC นะครับ อันนี้เป็นแบบ 5D ก็คือ 5 โอห์ม อันนี้เป็น 5 โอห์มนะครับ 5D ก็คือ 5 โอห์มนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ ตัวดำตัวนี้เล็กๆตัวนี้นะครับ เล็กตัวนี้เป็นไดโอด bridge นะครับ เป็นไดโอด bridge สำเร็จรูปนะครับผม แต่ไม่ใช่ไดโอดแบบ 4 ตัวนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้ NTC ครับตัวดำๆตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ NTC นะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับ อันนี้พอเข้ามาแล้วปุ๊บนะขอโทษทีครับโทษที พอมันเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาหายัง C capacitor ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นวงจรฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ก็คือนะครับ กรองความถี่ให้กรองแรงดันให้เรียบนะครับผม ให้มันเป็นกระแสตรงแบบที่แท้จริงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นวงจรอะไรวะ DE อันนี้เบอร์ 1929 DM นะครับ ถ้าคิดนะครับ ถ้าให้คิดจากนี้ก็คือว่ามันเป็นวงจร จะเรียกว่าอะไร เพิ่มกระแสครับ มันจะเพิ่มกระแส ถ้าเป็นตัวใหญ่กว่านี้ อุปกรณ์จะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้มันตัวเล็กนะครับผม มันก็จะมีนี่ครับ มี C ด้วย มีทรานซิสเตอร์นะครับ อันนี้ได้เป็น MOSFET นะครับ นี่2ตัวนี้ MOSFET สองตัวนี้ MOSFET อาจจะเป็น MOSFET กรองความถี่อีกทีนึงนะครับ อันนี้จะเป็นขดลวดนะ อันนี้จะเป็นขดลวดอีกทีนึง อันนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ย น่าเป็นแบบ แกนอากาศไหม น่าใช่ครับ เป็นแบบแกนอากาศนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ พอร์ตเขาเรียกว่า terminal นะครับ มาดู terminal นะครับ ว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะครับLN ตัวนี้สีแดงตัวนี้ก็คือเป็นไฟบ้านของเรานะครับ 220 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์นะครับผมL นี่ก็คือ line สาย line N ก็คือ neutral แต่ที่จริงต่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันมีการช็อตภายในเนี่ยครับ ถ้าต่อสลับกัน นะครับ มันจะมีโอกาสตัดน้อยมาก ฟิวจะมีโอกาสตัดน้อยนะครับผม ฉะนั้นพยายามต่อให้ถูก ถ้าวัดยังไง เดี๋ยวผมจะสอนวัดอีกทีว่าอันไหน line อันไหน neutral นะครับผมมันไม่ค่อยยากหรอกครับต่อไฟบ้าน แต่แค่อย่าประมาทแล้วกันนะครับผม ไฟบ้านค่อนข้างอันตรายนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็น V บวกกับ V ลบนี่ครับ ก็เป็น แรงดันเป็นแรงดันออกนะครับ12 โวลต์นะครับตามสเปค 12 โวลต์แต่สามารถปรับตรงนี้ได้ครับผมตรงนี้จะเป็น variable นะครับผมก็คือตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับตัวนี้นะครับตัวสีส้มนะครับนี่ที่ผมชี้อยู่นะครับ โอเค ทีนี้มันจะประกอบคืนนะครับ จะประกอบตัวนี้คืนนะครับ การประกอบคืนก็เสียบให้มันเนี่ยครับให้เขี้ยวมันลงล็อกมันจะมีเขี้ยวของมันอยู่นะครับ ผมจะแกะครั้งเดียวนะครับแล้วผมจะไม่แกะอีกนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผม เอาประกันออกแล้วนะครับ ครับไม่ได้ซีครับผมไม่ได้ซี โอเคอันนี้น่าจะอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะยึดน็อตไว้เหมือนเดิมนะครับ ยึดน็อตตัวนี้ก่อนนะผมแนะนำนะครับยึดน็อตตัวนี้ก่อนเราตัวไหนออกแล้วก็ตัวนั้นใส่ก่อนนั่นแหละครับ ขออนุญาตสักครู่นะผมอาจจะไม่เห็นนะครับในบางมุมที่ผม อันนี้นะครับประกอบนะครับโอเคลงล็อกแล้วแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ โทษทีครับโทษที ซุ่มซ่ามไปหน่อยนะครับ อันนี้น็อตตัวที่2ครับ น็อตฝาหลังมันนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูแล้วก็วัดไฟให้ดูด้วยนะครับว่ามัน12โวลต์จริงหรือเปล่านะครับ นะครับผม โอเคครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูเลยนะครับผม โอเคมาต่อนะครับผมอันนี้จะเป็นปลั๊กไฟอันนี้จะเป็นสายไฟเส้นสั้นนะครับผมไม่ใช้เส้นยาวนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ อะไรมากมายครับมันใช้ใน งานที่แบบใกล้ๆนะครับ ไม่ได้โยงสายอะไรไกลมากมายนะครับ ใช้ปลั๊กไฟแบบนี้ก็ได้แต่แนะนำนะครับให้ใช้ปลั๊กไฟที่ดีกว่านี้นะครับผม แต่อันนี้ผมมีอยู่แล้วผมซื้อไว้นานแล้วครับมันไม่ได้ใช้สักทีก็เลยออกมาใช้นะครับผม อันนี้อันละ10 บาทนะครับ ตามร้านค้าทั่วไปที่เขาเอามาขายนะครับแต่ต้องระวังต้องเช็คให้ดีนะครับการซื้ออันเนี้ยนะครับถ้ามีรอยแตกรอย ที่มันมีพิรุษนะครับที่จะคิดว่ากระแสไฟจะรั่วได้เราอย่าซื้อนะครับ เราปฏิเสธเลยนะครับ ต้องดูดีๆนะครับราคาถูกก็จริงแต่บางทีมันเป็นโทษมหันต์นะครับเราก็ต้องดูดีๆนะครับนี่ครีมปอกสายไฟนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อของถูกหรอกครับแต่ว่าเราต้องมีความรอบคอบนะครับถูกแพงมันไม่สำคัญมันสำคัญที่ เรารอบคอบนะครับผมถ้าเรารอบคอบมันก็ไม่อันตรายนะครับ โอเคต่อสายไฟนะครับต่อสายไฟง่ายครับผมไม่ต้องใช้คัตเตอร์นะครับ ด้านนี้ ผมตัดเลยแล้วกันเพราะมันเก่าแล้วนะครับเก่าแล้ว ทำให้มันใหม่ทีเดียวเลยขี้เกียจแบบว่าถอดมาทำอะไรหลายครั้งนะครับ แล้วเราก็ต้องวัดด้วยนะครับว่ามันถึงกันหรือเปล่านะครับปลายสายนะครับ นี่นะครับลายนิวตันนะครับใส่ไปเลยครับไม่เป็นไร ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องตามขั้วมันก็ได้นะครับเพราะว่าไฟบ้านมันไม่มีขั้วอยู่แล้วครับมันมีแค่เป็นสายที่ครับ นะครับสายนิวตันนะครับ ผมจะบอกว่าสายนิวตรอนไม่มีไฟนะครับผมสายลายค่อยมีไฟนะครับ ลายนิวตันนะครับ ครู่นะครับ เอาผมใส่อันไหนได้ผมใส่อันนั้นก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ เกะกะ นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับต้องระวังสายไฟไปแตะกันนะครับทองแดงเส้นเล็กๆเส้นเดียวก็ทำให้ เรานะครับเสียหายหลายบาทเลยนะครับต้องระวัง การต่อนะครับน้องๆหนูๆนะครับถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญพออย่าต่อเองนะครับผม ให้ผู้ปกครองนะครับให้ปรึกษาผู้ปกครองนะครับผม แต่อันนี้ผมผ่านการ นะครับผ่านการเรียนมาแล้วนะครับผม เรียนก็พลาดได้นะครับถ้าเราประมาทนะครับ ฉะนั้นอย่าประมาทก็แล้วกันนะครับ ใส่ให้มันแบบ ให้มันแน่นเลยห้ามให้มันโผล่อย่างนี้นะเวลาใส่นะครับ อย่าให้มันโผล่ ให้มันหนีบแน่นไปเลยนะครับให้มันหนีบแน่นแบบนี้ไปเลยนะครับ โอเคหนีบแน่นแล้วเราก็ใส่น็อตลงไปเลยแล้วก็ค่อยขันนะครับแล้วค่อยไปขันด้านนู้นนะครับจับน็อตตรงนี้ไว้อย่าให้น็อตหล่นนะครับ แล้วก็มาขันตรงนี้เข้าเลยครับ มันลูดเข้าง่ายอยู่นะครับตัวนี้เราขันไปมันก็จะเข้าของมันเองนะครับ ทีนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเช็คสายไฟนะครับด้วยมัลติมิเตอร์นะครับผม ในที่นี้นะครับผมจะใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับผม นะครับ ตัวนี้ นะครับผม ปรับมุมกล้องสักครู่นะครับ background ด้านหลังอย่าสนใจนะครับสนใจเบื้องหน้าครับผม โอเคอันนี้ครับเราก็เปิด นี่ฮะเราก็เปิดขึ้นมานะครับ ปลายสายสองเส้นนะครับผมปลายสายสองเส้นนะครับให้เอาเส้นไหนก็ได้นะครับมันมีขั้วอันนี้คือการเช็คแต่ว่าผมแนะนำให้เช็คตัวนี้ก่อนครับ ว่ามันถึงกันหรือเปล่าอันนี้มันถึงกันแต่มันไม่มีไฟสีแดงมันไม่มีเสียงตีดนะครับปกติมันจะมีเสียงตีดนะครับของมัลติมิเตอร์ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้มันมีเสียงก่อน เมื่อกี้เหมือนจะมีเสียงนะ อ่ะมาแล้วครับ คือมันจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับผม โอเคพอได้แล้วนะครับเราก็จับนะครับ สายใดสายหนึ่งต้องถึงตัวนี้นะครับไม่ใช่ถึงทั้งสองสายนะครับ เข็มตัวหนึ่งเข็มมิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับก็จับที่ต้นทางอีกอันนึงก็จับที่ปลายทางเราก็ดูสิครับอันไหนมันถึงกันอันนี้ถึงกันนะครับ ดูนะฮะอันนี้ถึงกันนะครับ เส้นขาวกับตัวนี้นะครับผมเส้นสีขาวตัวนี้ที่ผมจับอยู่นะครับ เส้นสีขาวตัวนี้นะครับแล้วก็ปลายสายมันถึงกันแล้วก็วัดอีกเส้นหนึ่งครับว่ามันถึงหรือเปล่า นี่ไม่ถึงนะครับแสดงว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็มาดูอีกทางหนึ่งครับแล้วก็พลิกสลับทางมาเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม อันนี้ถึงกันนะครับสีดำแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งถึงกันนะครับ เอาง่ายๆนะครับมันจะถ้าสมมุติว่าเราเอาเข็มค้างไว้อย่างนี้นะครับเข็มค้างไว้นี้ก่อนแล้วก็วัดทั้งสองสายนะครับ มันต้องมีสายใดสายหนึ่งที่ขึ้นสายใดสายหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นสายหนึ่งไม่ขึ้นสายหนึ่งถ้าขึ้นสองสายแสดงว่า ช็อตกันนะครับอันตรายมากนะครับไปบ้านโอเคนี่คือปลอดภัยนะครับผม เอามัลติมิเตอร์ ออกก่อนนะครับทีนี้นะครับเราเอา switching เข้ามาอีกทีนึงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับผม แล้วก็มาเปิดฝา terminal นะครับแล้วก็ประกอบเข้าได้เลยนะครับ ลายก็สีดำนะครับ neutral สีขาวนะครับ ถ้าเป็นคู่น้ำเงินฟ้าก็จะน้ำเงินก็จะเป็นลายฟ้าก็จะเป็น neutral นะครับถ้าเป็นคู่ขาวดำดำก็จะเป็นลายขาวก็จะเป็น neutral นะครับผม โอเค นี่ก็ขันให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค ขันเรียบร้อยแล้ว นะครับผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ไอ้พวกนี้ครับมันค่อนข้างอันตรายนะไม่ใช่แบบว่ามันไฟมันจะลัดหากันได้เองนะครับถ้าสมมุติเราเอาเหล็กเอาไขควง เอามาแตะอย่างเช่นพกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับเราเอาพวกทองแดงมาเล่นๆแล้วเอามาจี้กันช็อตนะครับผม อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับตรงนี้ นะครับผมแนะนำให้ เวลาเราจะปฏิบัติงานจริงนะครับผมแนะนำทุกคนนะครับ ให้นะครับผม ให้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะปิดฝาแล้วก็เปิดใช้งานนะครับแต่ในที่นี้นะครับผมจะยังไม่เปิดอาจจะยังไม่ประกอบฝานะครับเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่า ไฟ 12 โวลต์มันออกตรงไหนบ้างมันออก V บวกคู่ V บวก V ลบหรือว่าคู่เก่านะครับผมก็จะมาทดสอบพร้อมทุกคนนะครับตอนนี้นะครับ ขยับไปหาปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟตรงนี้สายมันก็สั้นเกินไปไม่เป็นไรครับผม นะ ก็เสียบนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันสายมันจะสั้นเกิน <laughs> มันจะสั้นเกินนะไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร สักครู่นะครับ สวิตชิ่งคู่นี้เมื่อกี้น่าจะเป็นนะครับเสียงของ ขดลวดนะครับผม ต้องระวังนะครับ เปิดใช้งานแล้วนะครับมันก็จะมีแสงแสดงผลตรงนี้ LED นะครับว่าไฟเข้าแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาทำการตรวจเช็ควัดกันดีกว่านะครับว่า ไฟตรงไหนนะครับ ไฟออกคู่ไหนปรับ DC ก่อนนะครับ DC 20 โวลต์นะครับ แล้วก็วัดนะครับผม ต้องระวังอย่าให้มันโดนไฟกระแสสลับนะครับ ตรงนี้คู่กาวอันนี้คู่บวกไหมครับ ไม่ใช่ คู่นี้นะครับ12 โวลต์นะครับ12 โวลต์นะโอเคผมจะถอดปลั๊กก่อนนะครับ กาวตรงนี้นะครับถ้าในความคิดเห็นของผมในอุดมคติของผมนะครับผมคิดว่าตรงนี้นะครับจะเป็นกาว เหมือนปลั๊กสามตาครับผมปลั๊กสามตาจะเข้าตรงนี้ได้ก็คือสายดินนั่นแหละครับจะเปรียบเทียบกับสายดินฉะนั้นผมจะ ขันน็อตเข้าตัวนี้ก่อนนะครับ บวกนะครับอย่าหลงกันนะครับบวกลบนะครับผมจะขันน็อตเข้าตรงนี้ก่อนเพราะว่าผมจะได้ตรวจเช็ควัดง่ายๆเพราะว่าผมจะปรับแรงดันให้ดูด้วยครับว่ามันปรับแรงดันได้นะครับมันสามารถV adjust ได้ adjust ก็คือการปรับนะครับ ปรับสมดุลนะครับปรับ ค่าแรงดันนะครับ แล้วก็ปิดฝานี้ไว้นะครับทีนี้มีความปลอดภัยสูงนะครับตอนนี้ โอเคแล้วก็เสียบปลั๊กต่อใช้งานต่อนี่ครับมันก็ขึ้น12 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะปรับให้ดูนะครับว่ามันปรับยังไง ใช้ไขควงแฉกนะครับในการปรับ อันนี้คือปรับลงนะครับปรับลง10 โวลต์นะครับ มันปรับ ต่ำสุดได้เท่าไหร่ ต่ำสุดได้10 โวลต์นะครับ เรามาดูค่าสูงสุดเดี๋ยวผมเปลี่ยนไขควงก่อนดีกว่าผมรู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับตัวนั้น ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้แล้วกันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเข้ามาขันดูครับ เราก็ดูแรงดันด้วยนะครับดูแรงดันไปด้วย ตัวนี้นะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ค่อยๆเอาขึ้นนะครับเราจะใช้เท่าไหร่10 โวลต์12 โวลต์ก็อะไรก็นี่ครับปรับตรงนี้เลยนะครับ มันปรับได้สูงสุดผมใช้ตัวเดิมแล้วกันมันปรับได้สูงสุดก็ประมาณนั้นแหละครับเนี่ย13 โวลต์ผมจะปรับสูงสุดเลยสูงสุดเลย สุดยัง ฮัลโหล สุดแล้วได้13 โวลต์14 โวลต์แล้วกันนะครับสูงสุด14 โวลต์นะครับแล้วก็ปรับลงมา ให้เหลือ12 12 โวลต์เรียบร้อยนะครับผมโอเค นี่นะฮะ อันนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ถอดปลั๊กได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งเอาออกนะให้มันคลายประจุก่อน มันจะค่อยคลายประจุแล้วไฟมันค่อยๆจะดับลงนะครับไฟ LED ตัวนี้โอเคนี่แรงดันก็จะลดลงนะครับ1 2 0 0นะครับคือมันเป็นการคลายประจุนะครับดีที่สุดแล้วครับให้คลายประจุ นะครับมันเขาเรียกว่ามันเป็นแบบฟิลเตอร์ครับผมก็คือ ถ้าสมมุติ C มันเป็นช่วงชาร์จกับช่วง discharge ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีแรงดันเข้าไปอีกมันก็จะ discharge ลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงศูนย์นะครับถ้าเรามีตัวคลายประจุอย่างนี้มัน 0.02 มันไม่นับนะครับผมถือว่าไม่มีไฟค้างนะครับถือว่าปลอดภัยนะครับ โอเคเราก็ย้ายมาตรงนี้อีกทีนะครับ ย้ายมานะครับ ทีนี้นะครับผมจะเอาออกนะครับ จะเอาปลั๊กไฟออกด้วยแล้วก็เอาสายมิเตอร์ออกนะครับ โอเคค่อนข้างจะอันตรายนะครับทางงานพวกนี้ต้องระวังนะครับอย่าเสียบปลั๊กไว้นะครับเวลาเปลี่ยน พวกปลั๊กไฟหรืออะไรต่างๆห้ามนะครับ โอเคปลั๊กไฟนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ เรามาดูอีกทีนะครับเรามาเช็คว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมว่ามันใช้งานได้จริงนะครับผม โอเคเราปิดไว้อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเก็บเลยนะครับ ผมนะครับในความคิดของผมนะครับ ถ้าเอาไปทดลองงานนะครับ ทดลองงานปกติธรรมดานะครับ เราก็ต้องดูที่โหลดด้วยนะครับว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะครับ นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ12 โวลต์3แอมป์อะไรเงี้ยครับ12โวลต์3แอมป์นะครับ มันต้องดูหลายๆปัจจัยครับว่าเราซื้อมาใช้งานอะไรสำหรับผมตัวนี้นะครับผมเอามาใช้งานกับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บนึงนะครับ ผมไม่อยากซื้ออะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์มันไม่มีคุณภาพผมว่ามันไม่ดี มันไม่สู้ switching นะครับขี้เกียจมานั่งตัดสายอีกนะครับนี่ฮะเอามาใช้กับตัวนี้ครับผมเป็นเครื่อง CNC นะครับ CNC Shield นะครับตัวนี้นะครับผมที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็จะมาใส่กับตัวนี้อันนี้ทวนกระแสสูงสุดได้3แอมป์พอดีนะครับแล้วมันมีปกแล้วมันบังเอิญมีตัวนี้พอดีตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวในร้านนะครับ ผมก็โชคดีไปนะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็คือ switching นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับการใช้ switching นะครับ ผมจะพูดถ้างานทั่วไปนะครับงานพวก แบบว่า งานการทดลองทั่วไปที่ต้องใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับโดยไม่ ยุ่งยากกับกระแสนะครับโดยไม่ยุ่งยากกับกระแสผมก็แนะนำตัวนี้เลยถ้ามีตัวเล็กกว่านี้ก็เอาได้ครับผมใน Lazada ก็เยอะแยะไปนะครับ มันสามารถหาซื้อได้นะครับผม 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ แล้วทีนี้นะครับผมจะตอบว่านะครับมันไม่สามารถเอาไปใช้กับแอมป์รถยนต์ได้แน่นอนแล้วก็ปีรถยนต์ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่านะครับทำไมถึงใช้ไม่ได้ถามว่ามันใช้มันก็ใช้ได้แต่มันปรับถ้าสมมุติว่าเราปรับเร่งเยอะ มันจะวูบลงหมายถึงว่ากระแสมันจะตัดอัตโนมัติเพราะว่ากระแสมันไม่พอ กระแสมันก็จะตัดไอตัวพวกปีพวกอะไรมันก็จะตัดลงนะครับแต่ switching ยังทำงานนะบางทีมันร้อนเกินไป switching ระเบิดตุมตามอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก เอาไปใช้กับแอมป์รถยนต์และก็ชุด pre amp พวก pre control นะครับพวก pre รถยนต์นะผมแนะนำนะครับ 12 โวลต์ 20 แอมป์ขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นะครับเพราะว่านะครับ ย่านความถี่ของ sub เนี่ยครับก็คือย่านความถี่ต่ำที่สุดนะครับระหว่าง 20 เฮิรตซ์ถึง 100 เฮิรตซ์เนี่ยครับมันต้องการใช้กระแสที่สูงนะครับสำหรับปีรถยนต์ฉะนั้นผมจะไม่แนะนำตัวพวกนี้มันใช้กระแสประมาณ 15 แอมป์แต่ผมแนะนำให้เป็น 20 ดีกว่านะครับ แนะนำให้เป็น 20 นะครับไม่เป็นไรนะครับผมดีกว่านะครับดีกว่าแบบว่า เอากระแส 10 แอมป์ไปแล้วมันไม่พอใช้นะครับไม่เป็นไรนะเอา 20 แอมป์ไปเลยผมแนะนำนะครับราคาประมาณ 300 นะครับอันนี้100นะครับ100ตามตลาดนี่ครับอาจจะใหญ่ไปหน่อยมันก็ไม่ใหญ่หรอกครับ ผมว่ามันไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูด้วยนะครับ โอเค ความ อันนี้มันเป็นละด้านความ ยาวนะครับ อันนี้ความยาวด้านนี้นะครับผมด้านนี้ นะครับ วัดดีๆแล้ววัดดีๆเอาไปตัวถังเลยนะครับด้านนี้นะครับ11เซนติเมตรนะครับ11เซนติเมตรตรงนี้นะครับผมเราดูด้านนี้นะครับ อันนี้นะครับ 7.6 7.5 นะครับผมตีไปเลยประมาณ8ตีไปเลยประมาณ8นะครับอันนี้เป็น 7.7 7.6 7.7 แต่ผมตีเป็น8นะครับ8โอเค ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็อันนี้คือความสูงของมันความสูงของมันก็อยู่ที่ ตีไป 3.5 เซนนะครับ 3.5 เซนนะครับผมโอเคครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ Power Supply Switching นะครับ12 โวลต์ 3 แอมป์ก็จบคลิปลงที่นี้ครับผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับผม สำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะใดๆนะครับที่จะสอบถามนะครับหรือจะชี้แนะชี้นำนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ